จักรยานไขว่คว้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆเขาสามารถขี่ลุยน้ำได้ตามที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กยางแบบเรเดียนไม่มียางในนะครับแล้วก็ก็จะมีที่สำหรับจับตัวสับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับปรับส่วนนี้แล้วก็จะเป็นส่วนที่คอของเขานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีแบตเตอรี่เบาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับส่วนเอนก็สามารถปรับสูงต่ำได้เหมือนกันนะครับมีไฟหน้ามีเตรให้เรียบร้อยก็ตัวมอเตอร์ของเขาจะเป็นมอเตอร์ brushless ที่ติดอยู่กับดุมล้อเลยนะครับดิสเบรกหลังดิสเบรกหน้าพร้อมหมดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีไฟหน้าให้ด้วยนะครับ สว่างมากเลยไฟหน้าของเขา ตัวนี้จะมีบอกแบตเตอรี่มาให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของรีโมท อ่า บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับจับตัวสับได้แล้วก็ที่สำคัญสามารถชาร์จตัวสับได้ด้วยนะครับเปิดช่องนี้ออกมาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี มีความเร็วสามระดับให้เราเลือกกันนะครับก็จะเป็นระดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็จะเป็นเทรสนใจจัดไปครับพิกัดตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลย